ง่ายบ่บุบ่ใกล้เลย
สำบายดีพี่น้อง
โอ้ยเกือบเบิ่งหน้าว่าหันล่างอยู่แม่ก็ได้โอ้
ก็เฮ็ดผมดีๆตั่ว
อืมมันได้ส่ำนี้เนาะ
ตื่นเช้าขึ้น เอาแล่นเฒ่าแล่นออกกำลังกายเช้าพะนะจักโมงแล้วบุนี่ <laughs> เอาคือแล่นน้อยแท้
เห็นผู้เฒ่าเพิ่นเรียนอิหยังโอ้พอก็ลูกผู้นี้
พ่อกับลูกคู่นี้ก็หล่อสวยบ่จืดบ่จางเนาะ สีถือว่าพอหยุดก็ได้เออถือว่าสี
แต่ว่าสีดีเด้
อันนี้เขาเจ้าได้
สองปีแล้วไหม
สติกเกอร์
อืมสองปีแล้วไหม
สุดยอดอีหลีเดะนี่
แต่ว่านาฬิกาน้ำเข้า
ว่าหยุดว่านาฬิกาน้ำเขานาฬิกาลูกสาวน้ำเขาแล้วมั่วแล้วบ่
ใส่บ่โดนเลยนะนาฬิกาตัวนี้นะน้ำเข้าเข้านาฬิกาน้ำเข้า
สวยหล่อบ่สร้างพอกับลูกคุณ
แต่ว่าสีดีมันคือกันคืออันนี้ร้านเดียวกันเนาะ
แม่น
อืมมันคัดสีกัน
คันแม่นจั่งอันอื่นจืดจาง
อย่าง
มั่วบ่เห็นหยังแล้ว
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ปวดหลังปวดเอวเลยพี่น้องเอ้ย
ทีมงานเราก็ตื่นแล้ว
อืม
รถเวทีเรายังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้อง
บ่มาฮอดง่ายดอกผู้ชม
แล้วแต่เพิ่นล่ะมื้อหั้นคันเพิ่นอยากแล้ว
เอ้ยจอดนั่นก็ได้จั่งจั่งเข้าไปทีหลังก็ได้มันมาฮอดเลยอืมเก็บสิ่งเก็บของ
บ่อันนี้อั่นว่าอันนี้ซื่อๆว่าเราเฮ็ดอิหยังแล้วเราจั่งย้ายซั้นเนาะซักเสื้อซักผ้า
ย้านร้านค้าน่ะมักดังเขาเจ้าว่าสิอ้อมหมดโรงเรียนพู้นเนาะ
เออเราซักเสื้อซักผ้า อั่นล้างรถพร้อมคือว่าสิล้างรถดอกเราจั่งย้ายก็ได้ดอก
คือบ่บุ
บ่สิล้างช่วยดอกล้างแต่อันนี้ซื่อๆล้างแต่ขอบรถ
ดังเดี๋ยวเรามาพาฝนอยู่บ้านหัวนาคำดิ
อืม
มันหัวยังดำอยู่เดะ
มันสิล้างช่วยดอก
น้ำอาบอันล้างให้เมื่อวานนี่ก็ล้างเครื่องถังหนึ่งเนาะหมดคันน่ะ
แม่เจ้าภาพเพิ่นก็เว้าดีดีบุกหลังเวที
กระจัวกระจวกดีดี
กลางดึกหาพอหยุดเลยล่ะเมื่อคืน
ตอนนี้ขาหยังอะขาอึ่ง
หาอึ่งจะต้มให้ลูกสาวว่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นขายโลละเท่าใดบ่
บ่มีใบบักขามน้อยพร้อมเด้อเฒ่า
แต่สิถามอันถามเลาอยู่คันเพิ่นขายทางนี้ขายบ่แพงแต่ว่าอั่นอยากซื้อไปไว้อยู่
ม่อนเพิ่นซื้อมาไว้แล้วล่ะบ่
จัก
พยาวันเราคือปีกปีกวิเวกมันนอนอยู่ผู้เดียวทางนี้เราบ่ใช้ฟืนใช้ไฟเป็นติ
อันนี้ถามข่าวลูกชายตินั่น
เออ
ตอดตอดเป็น
เออเป็นจั่งใดแหน่คือว่าได้เข้าโรงบาลพู้น
ต้องเข้าครับว่า
มันตอ
บ่เข้าบ่ได้เดะ
มันตอดจักตัว
สองครับ
สองคนตีขึ้นเลยติหันใจบ่ออกเลยติ
บ่มันเคยเป็นก็เลยรู้ว่าเจ้าของต้องเฮ็ดจั่งใดนะพ่อ
มันเอาธรรมดามันร่างกายเขามันปรับอยู่แล้วลูกคันมันถูกตอดดูๆ
หมอเพิ่นบอกว่าเรา
คันเราแพ้
อยู่ในขั้นแพ้รุนแรงครับ
ย้อนแพ้บ่วะนั่น
แพ้ครับ
มันเป็นจั่งใด
แรกแรกมันสิเจ็บ เจ็บหม้องปวดก่อนธรรมดานี่นี่ยังบวมอยู่นี่
อืม
แต่ว่ามันปวดอีหลีล่ะต่อน่ะ
ต่อยนี่หนึ่ง แล้วก็ต่อยหัวหนึ่ง
อืม
แล้วพัดต่อไปคือมันหม้องหนังอ่อนสิขึ้นก่อนเลยปืน พอพับคอสิขึ้นก่อนเลย
อืม
ขึ้นวันนี้ลามมา
ถูกตอดจักเที่ยคือเราเพิ่งตอด
อะไรครับ
อันเหตุการณ์ที่เกิดจักเที่ยแล้ว
สะสองสามเทื่อแล้วครับแล้ว
เคยตอดจักเที่ย
เอาปกติปกติ
เข้าโรงพยาบาลทุกครั้งเลย
ปกติร่างกายเราเนี่ยคันมันถึงสิมันสิปรับเซลล์เดะ
แต่ว่ามันมันมันก็ขึ้นช้ากว่าเก่าไหมครับพ่อ
มันมันสิปรับ เออ มันสิปรับ
ขึ้นช้ากว่าเก่าปกตินี่ขึ้นสิขึ้นเลยแต่นี้
ร่างกายคนเรามันดีอย่างหนึ่งว่าไงว่าคือคือวัคซีนนี่แหละคือคือแม่นมันมันมันคันเราแพ้สิ่งใดในร่างกายเราเนี่ยมันสิปรับ
แอนติบอดี
มันสิปรับภูมิจั่งพอแต่กี้แพ้แพ้มิ้มแพ้มิ้มแพ้นี่เรานี่ล่ะมื้อนั้นถูกตอดเท่าก็ตอดสี่สิบสี่สิบห้าตัว
ครับ
ไล่จะหยิบได้เนี่ยสี่สิบห้าไล่
ไปเอามิม
มันมันมันบ่ปวดไหมตันมัน มันหนาวขึ้นเลย มันหนาวขึ้นแล้วก็ หายใจยากเนาะหายมันมันเออมันอันมันมันเป็นผื่นขึ้นวันนี้หลังจากหันมาพอก็บ่เก็บเลยเด้มันได้เห็นเห็นมิ้มเห็นหยังตอดก็ก็ธรรมดาเด้เด้นี่บ่มีนั่นคือจังคือจังในโกนั่นไปอั่นตัดไม้นำกันน่ะอันนั้น
เป็นผื่นขึ้นนะ บ่อัน
อันนั้น อันนั้นแพ้แพ้แมงงอด
ครับ
ตอดตอดปุ๊บนี่ป่วยเลย วันนี้หลังๆมาถูกดูต่อดูเข้าจับแมงงอดตอดเล่นเลยเด้นี่
บ่แต่ว่าคันสิเว้าอัน อันนี้อั่นต่อนี่แม่ก็เคยตอดมาสองสามตัวพู้นเดะตอดหัว
นี่ก็ปัง นั่นน่ะ
ครับ
ตอดหัวแล่นแล่นไปแล้วมันก็จี้จี้จี้เข้าเออ
มันไหลเดะ มันไหลคักเลยเดะ
แต่ว่าตอนนั้นแม่บ่รู้จักว่าต่อ
มัน มันตอดแล้วมันตอดได้อีกเนาะมันบ่คือมันบ่คือมันบ่คือ
ครับ มันคือเผิ้งบ่คือมีม
อืม
เผิ้งเนาะ
ตอนนั้นแม่บ่รู้จักว่าต่อเดะ มันบ่เคยเห็นเนาะว่าต่อมันเป็นลักษณะใดแหน่มันหลายรูปแบบเนาะต่อเนาะ
วานนี่ถามอัน ไอ้บอลดอกว่าทานในตันว่าไปโรงพยาบาลมีนี่ซั่นดอกไปหมอก็ฉีดยาแพ้ให้
แม่นครับฉีดยาแพ้ให้ เพราะยามันมีประวัติเคยอันนี้อยู่แล้วเพิ่นก็รู้ว่าต้องฉีดตัวใด
อืมเขาก็เข้าไปก็
แต่ว่ามันปวดต่อน่ะบ่คืออันมิ้มเดะ
บัดนี้มัน ตึงมาฮอดหัวบัดนี้ ตึงคอขึ้นมาสิหูเป็นหูนักมวยนั่นนี่แล้วก็ตึงมาฮอดตาตาก็สิปิด
โอ้ยของ ของแม่นี่นี่หม้องนี้ไข่บวม
บัดนี้อาการที่แรงที่สุดตอนตอนล่าบ่แม่นตอนเมื่อวานเดะ ตอนที่เคยแรงที่สุดคือมันหายใจบ่ออก
อืมงวดก่อน
หมอเพิ่นก็บอกว่าถ้าวัดความดันขึ้นความดันขึ้นบ่คัก
แม่น
คันมาช้ากว่านี้เพิ่นหมอหมออาจช็อกได้เพิ่นว่ามันแพ้รุนแรง
อื
ปวดนำเดะ
ม
แม่นครับ
ต่อนี่มันบ่คือมิ้มบ่คืออันนี้
แม่นครับ
ต่อนี่มันปวด
กับหัวเสือผม
อื ม
ดำผาดเหลือง
แม่นของของ
อะไร
ว่า
แม่ก็ต้องหัวเสือ
เอาเขาตายกันย้อน
ที่มันนั่น
ครับ
ต้องหัวเสือเนี่ย
กลมๆน่ะ
แม่นนะ
ตัวซุมมันเขาตายในค่ายตอนนี้หลายตัวน่ะ
หั่งมันที่กลมๆน่ะแม่นบ่หั่งที่กลมๆเป็นลายน่ะ
ครับ
เออ
ของข่อยก็หัวเสียคือกันเด้เฒ่าที่ตอดอยู่อันนั้น
ก็เลยเรียนหารถใครแน่พี่นนท์ยังบ่ออกจากงานวันให้พี่
เออไปเนี่ยพาไปเนี่ยว่าติ
ให้พี่นนท์พาไป
พอเรารู้แล้วคันแม่นคันแม่นเราบ่เคยมีประวัติก็นอนเฉยเลยว่าติ
แม่นครับ
ปวดอยู่หั้นแหล้ว
พาไปตอนอากาศกำลัง
อดเอาอยู่หั่นล่ะว่าติ
อืม
ก็เลย
พยาวันก็ไปยืนถ่ายคลิปอย่างมันพอขึ้นไปนั่น
ก็ยังแหละก็ยังเห็นเขาเจ้าขึ้นไปถ่ายคลิปปกติอยู่
แล้วพอวันระวางสิแล้วว่ามันบินมันบินตอมแล้วอยู่แล้วว่า
อืม
มันบินวนบินอันนี้แล้วเลยว่าอย่ามากวนกันอย่ามากวนกันเพิ่นว่า มันมาถ่ายคลิปซื่อๆดอกระหว่างสี่แล้วสวนเออ
บอกบ่ได้
แต่ว่ามันก็
พอบอล
มันก็ดวงไผดวงมันเข้าไผเข้ามันคือว่าล่ะ
เนี่ยมันยังยังขึ้นไปบ่ฮอดอยู่กำลังขึ้นบันไดอยู่
เออ
เอ้
โห
ฟังเลยติเหยียบมันค่อยขึ้นไปตั้งแต่วันนี่
ดวง ดวงดวงซวยไฟซวยมัน
อยู่สองเที่ยเลยเนี่ยน่ะ
ข้าวซวยว่าเป็นบ่แม่นหยังดอกคิดซะว่า
รถใส่พุ่มหนองบัวแดงซั่นน่ะเฒ่า
อืม
คิดซะว่าข้าวซวยเฮาข้าวเจ็บข้าวซวยเฮาสิเจ็บเท่านั้นล่ะ
อันนี้เขาอยู่โซน ติดกับทางใดครับพ่อ
เทิงติดทุ่งลุยลาย
อืม
จากจากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลา
มันเป็นตำบลเนาะครับตำบลหรืออำเภอ
ย แต่
ตำบล
อันนี้ อันนี้มันไม่ใช่ทุ่งลุยลายแต่ว่ามัน
ไม่ไม่หมายถึงตำบล
อันนี้มันขึ้นตำบลหนองพลงาม
ครับ
ทุ่งลุยลายมันจะมันจะเข้าเส้นพุ่นเข้าเข้าเส้นขอเลยนี่เลยอั่นเลยบ้านเป้าไปอีก มันจังสิเลี้ยวเข้าคอนสารมันจะมาทุ่งลุยลาย
ครับ
เขตทุ่งลุยลายเขาเอิ้นทำไมถึงว่าลุงลุยลายมันเป็นเขต ที่อุดมสมบูรณ์มีเขื่อนเด้เขื่อนนั่น
ครับ
เขื่อนหยังก็เขื่อนจุฬาภรณ์ติอยู่นี่ มีเขื่อนเด้
ครับ
แต่จากนี้ไปเป็นน้ำตกอิหยังก่อนเนี่ยเอาเป็นไอ้แอ่งหยังก่อนเห็นป้ายอยู่เลยเขื่อนอิหยังอยู่นี่เขตภูเขาภูเขาลงนี่ก็แล่นอ้อมอยู่ซื่อเด้อยู่บ้านพ่อก็เลี้ยวเห็นเด้นี่แล่นอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่เขามานี่ไหนเติบเด้
ง่ายเกินเนาะ
เออ แต่ว่าใกล้ที่สุดคือมาจากน้ำหนาว
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนทีมงานเฮา
คันมาน้ำหนาวเลยเขามานี่ได้เลย
เวทีก็ยังบ่ทันได้มาฮอดอยู่
อ้อมเรา ทางเกือบสามร้อยโลแล้ววัน
บ่ได้ขึ้นลมหนาว
มาฮอดพี่จนค่ำ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เรา
สำบายดีพี่น้อง
เรามาเยอะ.